สวัสดีครับผมโปรยุงนะฮะเจ้าของรายการคน-อวด-พระครับวันนี้นะฮะผมจะพามารู้จักเซียนพระคนหนึ่งเป็นคนที่คว่ำวอร์ดในวงการพระแล้วก็เป็นนักไลฟ์ที่มีคนนะครับให้ความนับถือเขาเยอะแยะมากเขาชื่อว่าเซียนปั่นกระแสพระเครื่องครับสวัสดีฮะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนปั่นครับอยู่ในวงการนี้มานานยังครับ
ครับผม ก็ตั้งแต่จำความได้ก็จับพระมาเลยครับ ตั้งแต่เกิดครับผม
ล่าสุดเห็นว่าทำพระออกมาปั๊บรวดเดียว4
ครับ
ชั่วโมงหมดเลย
ถูกต้องครับ
วันนี้ได้พกมาไหมฮะ
พกมาครับ
ขออนุญาตดูพระที่คุณเรียกว่าปลุกเสกขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่ ที่ดูนี่องค์แม่ทัพเลยนะ
ขอผมดูให้พี่น้องลูกเพจผมดูเป็นบุญตาได้ไหม
อ่ะได้ครับ
ขอดูหน่อยโอ้โห
นี่ครับผม
นี่คือขออนุญาตนะฮะนี่คือหลวงพ่อพัด
ครับผม
ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ดูฮะ โอ้โหผมบอกเลยพระไม่เท่าไหร่ทองแม่งหนักมากเลยฮะดูนะฮะองค์นี้เป็นองค์เขาเรียกถ้าภาษาแบบวัยรุ่นเขาเรียก
ครับ
limited แม่ทัพเลย
แม่ทัพ แม่ทัพ
ราคาพูดได้ไหม
ได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าสรรพากรไม่เข้าก็ตอนนี้ประมาณ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
600,000
600,000
ครับผม
ล่าสุดมีคนขอซื้อคุณปัน
600,000 ครับ
600,000 บาทขายตั้งแต่วันแรก
ขายตั้งแต่ 200,000 แรกแล้วครับผม
<laughs> โอเคนี่คือพระองค์ที่คุณภูมิใจมาก
ครับ
เล่าหน่อยทำไมต้องเป็นหลวงพ่อพัด
คือเรามีความศรัทธาผมธุรกิจล้มมาเมื่อปี 62 นะครับก็เลยได้บารมีหลวงพ่อพัดครับเพราะเราเป็นคนเล่นพระตั้งแต่เด็ก
ครับ
ชอบซื้อขายชอบเรื่องความลี้ลับ ก็เกี่ยวกับผมเชื่อในเรื่องของพุทธคุณก็ชอบนะครับ ก็เลยได้มาศึกษาทางพระเครื่อง เห็นว่าได้เงิน อะไรที่ได้เงินไม่ผิดเราทำหมด แล้วก็ประจวบกับที่เรามาเจอกับสายพ่อพัดด้วย
ครับ
ก็เลยมาได้โอกาสได้เปิดขายเพราะเราเป็นนักไลฟ์สดอยู่แล้วตั้งแต่เราขายบิ๊กไบค์มันก็เลยไม่ยากมาก ก็เลยมาเปิดซองขายเลยหลวงพ่อพัดทำให้เราผ่านมาประมาณ 2 ปีเนี่ย เรามีตังค์โปะหนี้โปะสินได้เป็นบางส่วน ก็เลยเกิดความศรัทธา อยากจะฝากผลงานสักหนึ่งผลงานนะครับ ไว้ในแผ่นดินประมาณนี้ครับ
งั้นร้องเพลงสักเพลงได้ไหม
ได้ครับผม
<laughs> ร้องเพลงสักเพลงฮะ
รวยเจริญยศจะสร้างด้วยจิตวิญญาณ
โอ้โห เอาพระมันคืนไปเลย <laughs> โอเคปั๊บ
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับคน-อวด-พระกันใหม่ในเทปต่อไปครับวันนี้ขอบคุณคุณปั่นมากขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วเจอกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับ